สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคิมจอมทอง FC นะครับ ก็วันนี้จะให้ชมเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ทรงเสมานะครับพี่ๆอันนี้แกะมาจากตลับทองนะครับ แต่ว่าขออภัยที่ไม่ได้แกะจากพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert รูปข้างบนให้ดูวิธีดูเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ เป็นการแกะแม่พิมพ์มาจากท่านสมัยท่านหนุ่มๆนะครับ นี่เมตตา มีเมตตาเห็นไหมครับพี่ๆจมูกแตะปลายจำพิมพ์ท่านให้แม่นๆพิมพ์ก็คือ บนเหรียญหน้าหน้าตาบนเหรียญนะครับ พิมพ์นะครับจำแม่นๆนะครับพี่ข้างบนตอกหลวงพ่อเงินนะครับ อาจจะมีตอกแล้วก็ไม่ตอกนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็ดูต้องพระให้แท้ก่อนนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเสมานะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นจะสร้างเนื้อเดียวนะครับ เนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นยันนะทรหดนะครับ สิ่งสำคัญในการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะจุดสำคัญที่ผมพิจารณาเนี่ย ผมจะจำ curve รอยขยักอันนี้ให้แม่นๆนะครับ curve รอยขยักตรงนี้ครับจำให้แม่นๆรูหูเจาะนะครับ แล้วก็ตัวตัดนะครับจำให้แม่นๆนะครับ แล้วก็ความตึงผิวธรรมชาติ ความคมชัดนะครับ มิติพระแท้นะครับพี่ๆถ้าเป็นพระแท้เนี่ย มิติความคมชัดเนี่ย จะจัดว่าดูง่ายมากนะครับ ถ้าผิดกระด้างกระด้างเนี่ยก็ให้วางเลยนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยจำรอย curve นี่ครับ ขยักขยักจำให้แม่นๆนะครับ เพราะว่าของปลอมลอกเลียนแบบได้ไม่ไม่คมแล้วก็ไม่เหมือนนะครับ ราคาเล่นหามีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับ ใครมียินดีรับเช่านะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและราคานะครับ ราคาให้ราคาตามความเป็นจริงครับ ถ้าผมพอเช่าแล้วพอไปมีกำไรต่อได้ก็จะยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาเช็คได้นะครับ ผมยินดีนะครับ ผมเพจคิมจอมทอง FC นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ